ป้ายไฟ LED แสดงไฟสัญญาณจราจรแดงเขียวเหลืองนะครับ โดยการรับสัญญาณ Trigger สีแดง สีเขียว และสีเหลืองเอามาแสดงผลนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดรับสัญญาณนะครับ รับสัญญาณ input เป็น Dry contact นะครับ ผมจะจำลองให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คืออสมมติเราเปิดใช้เครื่องนะครับ เปิดใช้เครื่องครั้งแรกนะครับ default มันไปที่สีแดง เหมือนไฟแดงนะครับ รับสัญญาณมาจากนั้นก็จะเป็นผมจะ trig ให้เป็นสีเขียวนะครับ trig input ที่สองนี่นะครับ ผม trig นะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียว พอไฟเขียวเสร็จ มันก็จะต้องเหลืองนะครับ จากนั้นผมก็จะ trig input ที่สามนะครับ trig input ที่สาม trig ไม่โดนครับ อ่า trig input ที่สามปุ๊บ มันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้สีเหลือง <laughs> ดูไม่ออกครับ มันสีเหลืองมันสว่างนะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มได้นะครับข้างใน อันนี้เหลือง ต่อไปพอเหลืองเสร็จก็จะต้องเป็นแดงนะครับ เพื่อที่จะหยุด ผมก็มาทำการ trig สัญญาณ input ที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็เราสามารถพิมพ์ข้อความใส่เข้าไปข้างในได้นะครับ นอกจากมีพื้นหลังเป็นสีแดงเขียวเหลืองแล้วก็ใส่คำว่า stop หรือว่าหยุด หรือว่า <coughs> go ก็ได้นะครับ เตรียมหยุดตามแต่ละสีนะครับ